ตามกันต่อนะครับคู่เอกนำรายการนะครับโอ้โหคู่ที่ผ่านมานะครับเรียกว่ารับอัดฉีดกันเยอะนะครับแล้วก็ได้ทั้งจากเสี่ยเนาโปรโมเตอร์เสี่ยเนานะครับวิรัตวชิระรัตนวงศ์นี่ก็มอบแล้วก็เซียนมวยบนล็อกนี่อีกหลายรายนะครับดูแล้ว แต่ละคนนะครับน่าจะได้ไม่ต่ำกว่า 5-6 หมื่นเป็นอย่างต่ำครับ นี่นะครับผลของการชกกันอย่างสนุกดูเดือดไม่ว่าแพ้หรือชนะนะครับน้ำใจจากแฟนมวยครับ บรรยากาศในเวทีนี่คึกคักเลยนะครับโอ้โหเรียกว่าพอมอบให้ ใครนี่ก็ ตะโกนกันเลยนะครับให้เรียกเซียนชื่อคนไหนคนนั้นก็ต้องแจกเลยครับเอาละครับดูนะครับน่าจะถึงแสนหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าเยอะแน่แหละครับ เดินยิ้มกันแก้มปรีเลยนะครับทั้งเพชรบุญช่วยและเพชรสามารถนะครับโอ้ชกกันสนุกอย่างเดียวนะครับแต่เซียนมวยนี่พร้อมที่จะมีรางวัลพิเศษให้แน่นะครับ คู่แรกนะครับก็โตไว้เหลือเกินนะครับศักดิ์ประกรณ์กุ๊กหนองไทรนะครับหรือว่าวันนี้มาในชื่อใหม่สีเสื้อใหม่ครับเดชฤทธิ์ ฤทธิ์รุ่งเรืองนะครับ ปราบศึกพยัพคำพันธ์คู่นี้ก็เชื่อว่าเป็นอีกคู่หนึ่งที่น่าจะเบียดสู้กันอย่างสนุกอาวุธแรงด้วยกันทั้งคู่อีกแล้วนะครับเตะต่อยแรงนะครับปราบศึก เดชฤทธิ์เองก็แข็งแรงนะครับอาวุธแรงเหมือนกัน ถูกคู่เลยครับคู่นี้ น่าปลื้มใจนะครับวันนี้สำหรับคู่รองนี่บรรยากาศแบบนี้ไม่เห็นบ่อยนะครับที่ว่าแฟนมวยนี่เรียกไปรับอัดฉีดนะครับเป็นรางวัลปลอบใจแล้วก็รางวัลที่ทั้งคู่นั้นชกกันอย่างสนุกดูเดือด ไปรวมเขาหน่อยว่ามันได้คนละเท่าไหร่ ยอดให้ทราบนะครับว่าทั้งคู่นั้นได้คนละเท่าไหร่นะครับแต่น่าจะหลายหมื่นบาทแน่นอน มาดูกันนะครับฝ่ายแดงปราบศึกค่อยๆขยับเข้าไป เดชฤทธิ์หรือศักดิ์ประกรณ์ ชกในเกมตั้งรับนะครับมีแข้งขวาคอยสกัดเอาไว้ เกมนี้ถือว่า เริ่มจะออกอาวุธกันตั้งแต่ยกแรกเลยนะครับเห็นคู่ที่ผ่านมานั้นได้รับรางวัลกันเยอะนะครับเอามาดูกันว่าคู่นี้จะเดือดเหมือนคู่รองหรือเปล่า นี่นะครับชกตั้งรับแล้วมีแข้งขวาแรงๆนะครับคอยโต้ ปราบศึกค่อยๆขยับเข้าหา แพ้ชนะขอให้ชกกันสนุกนะครับ ปกรณ์กุ๊กหนองไทรพิกัดน้ำหนักกันที่140 ปอนด์
แหมคู่เมื่อสักครู่นี่เดินรับอัดฉีดกันเพิ่งเสร็จนะครับ
ไม่ใช่เงินรางวัลอัดฉีดนะเป็นเงินแบบว่า
ระหว่าง ค่าดูเดือดเนาะ
ค่าดูเดือดชกกันดูเดือดแฟนมวยถูกใจนะครับ
ชกกันมันมากเพชรบุญช่วยได้ไป33,000เพชรสามารถ 39,000 จากเสียเนาจากพี่ไก่แจ้รังสิตณชูทางด่วนเฮียตี99รวมไปถึงพี่จิมมี่วาดี้
เพชรสามารถ เรียกว่าได้มากกว่านะครับเพชรสามารถผู้แพ้นี่เพราะว่ามีลูกน้อยนะครับอายุประมาณ 2 ขวบนะครับแฟนมวยก็ให้เงินกับลูกน้อยของเพชรสามารถด้วย
ครับ ลุยกันต่อครับคู่สุดท้ายครับค่ำคืนนี้ครับโอ้โหขวาแรงๆมาแล้วครับปราบศึก ลำหักลำโค่นเตี้ยรับมาเลยแล้วครับปราบศึกนะครับแข้งขวาเตะเข้าไปครับ
นี่ มีแข้งขวายาวๆนะครับหมัดซ้ายนี่คอยตัดลำตัว ปราบศึกนี่เป็นนักมวยอีกคนนะครับที่ว่าแพ้ชนะก็ชกสนุกเร้าใจเกือบทุกไฟต์เลยครับ
อาวุธยังหนักด้วยนะ
ขยับ เตะลำตัวโอ้หมัดฮุกซ้ายตัดลำตัวนี่ถือว่า ทำได้ดีนะครับ ของเดชฤทธิ์หรือศักดิ์ปกรณ์นะครับแม่นด้วยครับ
ถีบไว้ก่อนแล้วครับ เดชฤทธิ์โอ้ยก้าวเข้าไปครับ แหมเสียบเอาเลยครับแต่ตัวเองก็เจอแข้งสวนคืนมาเหมือนกันครับ หมัดแข้งขวาเจาะล่างครับ
ขยับไปเรื่อยนะครับค่อยๆขยับเข้าไป เรียกว่า เริ่มจะออกอาวุธกันเจ็บๆนะครับออกน้อยหน่อยแต่ว่าแต่ละเม็ดก็แรงๆทั้งนั้นนะทั้งคู่นะครับ
อ้าวหันล่างลูกนี้ครับ ดึงหลบได้ครับเตะขวาครับ เดชฤทธิ์
เตี้ยสั้นกว่าต้องลงทุนนะครับปราบศึก
แข้งขวาของปราบศึกครับขยับเข้ามาต่อยลำตัวคืนนะครับเดชฤทธิ์
เดชฤทธิ์เองก็จ้องตาเขม็งเลยนะครับ มีหมัดขวาคอยบวกแล้วก็ฮุกซ้ายตัดลำตัว ออกได้หนักออกได้แรง เกมการชกยังคงสูสีคู่ขี้นะครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันชัดเจนนะครับมาถึงตอนนี้แต่ว่าเชื่อว่าคู่นี้นี่ตั้งแต่ยกหน้าเป็นต้นไปเกมน่าจะเปิดกันเต็มตัวครับ
แต่ตอนนี้ก็เริ่มลำเลียงแล้วครับ ลำเลียงของหนักๆครับแข้งขวาเตะโอ้โหจังหวะหลบดอกนี้ร้ายกาจครับคนเตะได้ยิ้มใส่เลยครับบอกแหมนายแน่มากที่กล้าหลบทรงนี้ครับ
ดูนะครับเจาะยางไปเรื่อยนะครับ เดชฤทธิ์ก็ยังไม่โมโหนะครับยังชกไปเรื่อยๆ ฮุกซ้าย
ช่วงปลายๆนะครับยกที่2เอาพักแป๊บเดียวครับ ที่3ครับปราบศึกเจอกับเดชฤทธิ์เตะขวาไปก่อนแล้วครับ
จิ้มซ้ายหน้าไปก่อนครับปราบศึก สั้นกว่าครับสับขาล่าง ทางด้านของเดชฤทธิ์ก็พยายามจะโต้ซ้ายหน้าไว้ก่อนครับ ตั้งกำแพงยกมือสุดโอ้โห ปราบศึก จิ้มท้องดื้อๆเลยครับ ต่อยไปที่ลำตัวครับแม่ปราบศึกแทงขึ้นมาดูวงในปราบศึกล็อกคอได้ ตีไปทีหนึ่งยกเอาวิธีทำพิธีไปก่อนครับ จังหวะตีไม่ถนัดครับ ขอบคุณของฝากจากญี่ปุ่นครับบางทีเอามาฝากให้ด้วยครับแม่
โอ้โห
ว่าแล้วหายไปไหนมวยกำลังมัน
วันนั้นแอบนินทาทีเดียวของฝากมาเลย
โอ้ของฝากจากญี่ปุ่นเพียบเลยบางทีแต่ลากันรอคอยรอครับตามกันต่อบนเวที ยกนี้กำลังเดือดแม่บางเรือของฝากมา ออกนอกเรื่องไปญี่ปุ่นแวบหนึ่งแข้งขวามาเอา ปราบศึกหมัดโอ้โหต่อยหน้าสั่นลงเลยเดลิสบอกว่ายังไม่มีอะไรโดนนิดๆหน่อยๆหน้าสั่นเฉยๆ
วงในครับพยายามล็อกไว้ก่อนแล้วครับ นี่ครับรัดไว้แน่นๆครับตัวเองใหญ่กว่าด้วยนะครับ
ก็ดูว่าปราบศึกต้องเดินให้เร็วเล่นลูกหนักๆเลยครับ หยุดให้ได้นะครับเพราะตีเบียดเข้าไปเจาะยาง เบียดเจาะยางต่อยหมัด เดชฤทธิ์นี่ ได้ทั้งนอกทั้งในครับในก็เหนียวใช้ได้นะครับแต่วันนี้มาชกในเกมตั้งรับครับ
ดูปราบศึกนะครับแม่เพราะว่าดุแบบนี้ครับนี่ครับ 1-2 แล้วก็พยายามจะไล่แขนแล้วก็อาศัยจังหวะนี้ครับเขี่ยล้มไปเลยครับปราบศึก แม่มีความเร็วครับบางทีพยายามกดดันต่อเนื่องครับในช่วงนาทีเศษๆของยกที่3ที่เหลือตรงนี้ครับ
เอาละครับต้องล็อกเอาไว้ก่อนนะครับเดชฤทธิ์ไม่ยอมนะครับปราบศึกนี่ดูว่าจะเร่งจะ แรงขึ้นมานะครับ ยัดเข้าไปแข้งขวา เดชฤทธิ์ก็มีแข้งคอยโต้นะครับแล้วก็ล็อกเอาไว้ก่อนนะครับวงในเกมการชกก็ถือว่ายังคู่ขี้สูสียังไม่มีใครทิ้งห่างไปไหนครับ
จะทิ้งห่างไปไหนครับยก3เท่านั้นเอง ไล่กันไปเบียดกันไปบี้กันไปก่อนโอ้โหขวาครับปราบศึกโดนไปปลายเท้าครับเดชฤทธิ์แข้งซ้ายขึ้นมาไม่เข้าล็อกคอทันที มีในหรือเปล่าล็อกได้ดีแต่ไม่ตีเอาซะเลยครับแม่ปล่อยให้ปราบศึกพยายามจะดิ้นแล้วก็แทงเข้าไปครับ
ประมาณ20วินาทีครับยกที่3ยกสุดท้ายครับยกที่ 3ยังไม่ยกสุดท้ายครับขออภัยครับ
เฮ้ย พลเอกฤทธิ์กลับบ้านอย่างนี้ ครึ่งทางนะ
ครึ่งทางครับครึ่งทางครับ
ช่วงท้ายยก 3
ช่วงท้ายยก3ครับ
จะรีบกลับบ้านหรือเปล่าเนี่ย มาดูกันนะครับว่า ไปไม่ถนัดกรรมการแยกก่อน กรรมการผู้ห้ามเวทีก็พงพัฒน์ว่องไวเลยครับ พักกัน
มัดในครับโอ้เจอแข้งซ้ายของปราบศึกครับเตะขวาคืนแล้วครับเดชฤทธิ์ครับ เตะขวาไม่โดนเจอแข้งขวาของเดชฤทธิ์หมัดซ้ายเตะขวาพยายามจะเอาคืนนี่ครับกระโจนเข้าไปเตะซ้ายครับ
ดูครับ ลุยกันต่อเนื่องยกนี้ยกสำคัญครับต้องทำให้ชัดต้องทำให้เห็นครับ
ในก็พยายามเค้นกันแล้วนะ
แค่นี้ดีโอ้ยบวกศอก โอ้โห เข้าโกไปเลย โอ้โหยังลุกไหว เดชฤทธิ์ ยังไงครับเมื่อกี้ลุกไหวแต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้วครับโอ้โห
เมื่อกี้ก็ไม่น่าลุกแล้วนะ
จบเลย
เจ็บนะ โอ้
โอ้โหเหลือเชื่อนี่นักฟุตบอลทีมชาติไทยU17 ปีนะน้องเปาธนกิจดูรายการมวยวันศุกร์เราด้วยนะ เล่นหนองบัวพิชยะนี่นั่งดูอยู่ครับบอกสะใจมากครับมวยวันศุกร์
จุกตามไปเลยจุกตามไปเลย
มวยวันศุกร์นี้สนุกมากอ่ะ
อ้าวทั้งหมดของค่ำคืนนี้นะครับทีมงานเพชรยินดีลาทุกท่านไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ